เนาะกำลังหิวปลามา ขนาด หลายคักนี่พาไปเบิ่งใกล้ๆ พี่น้อง ทางเพิ่นข้ามไปเอาปลา อยากข้ามไปพุ่นได้พี่น้องเสียว ขนาดขนาด เนาะ เออเบิ่งเบิ่งพี่น้อง น้ำตกตะยาน ของเขาปลาพี่น้อง ดีครับพี่น้อง หวาดเสียวคัก ทะเลเอาปลาโอ้ น้ำไหลแฮงพี่น้องอยากไปอยู่บ่หันข้าม ตาย้านคัก เพิ่นใส่เสือกไว้พี่น้องสาวเสือกไว้โอ้เสียวเสียว อยากพาพี่น้องไปถ่ายไกลๆอยู่บ่หันไป เสียวพี่น้อง ไหลคัก บ่เชี่ยวชาญอย่าเสี่ยงพี่น้อง มีแต่ลี ของเพิ่นลักปลาพี่น้อง โอ้ยเรือเพิ่นดอง เรือเพิ่นไปขนเอาปลา มีแต่ปลาเต็มเรือ ดีเพิ่น ของเพิ่นนอนเฝ้าปลาพี่น้อง โอ้ย หลายคักปลา ที่ แม่ค้ามารอซื้อ เอ้ยอยากข้ามพาพี่น้องข้ามไปเบิ่งเลยเนาะ ไปจั่งใดได้พี่น้องนะ พู้นซูมให้เบิ่ง กำลังเอาปลากันมันเลย หวาดเสียวคัก น้ำไหลแฮง โอ้ขนาดพี่น้อง โอ้ยไหลขนาด พากันข้ามไป ได้ได้พี่น้องเอ้ย อุ้ย ขนาดพี่น้อง อืม แม่ค้าเพิ่นรอซื้อปลา เออ อยากไปเบิ่งใกล้ๆเนาะพี่น้องเนาะ ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง แถวนี้มีแต่ดีเพิ่นพี่น้อง เออ บ๊ายบายพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า